ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ ที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาพวกเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเถอะนะอย่าพากันปล่อยเวลาทิ้ง เสียดายเวลา ถ้าเรารู้จักวิธีการแนวทางเราก็พยายาม เจริญสติตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกจากที่ ให้ต่อเนื่องเพื่อที่จะเอาไปอบรมใจของเรา ให้รู้เท่าทันใจของเรา รู้เห็นการเกิดการดับรู้ลักษณะอาการ ของใจ รู้จากลักษณะอาการของความคิด ของอารมณ์ รู้จัก สังเกตวิเคราะห์ ความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นอย่างไร เราต้องพยายามสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ว่าไปนึกเอาไปคิดเอา เราต้องพยายามสร้างขึ้นมาให้ได้ แล้วก็เอาไปใช้การใช้งานให้ได้ ไม่ใช่ว่าไปปล่อยปละละเลยไปนึกไปคิดไปอ่านไปฟัง อันนั้นเป็นเพียงแค่แผนที่ เราต้องหัดสังเกตใจของเราแต่ละวันแต่ละวัน ใจของเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความหนักแน่น ใจของเราเป็นบุญเป็นกุศลหรือไม่ ใจของเราเกิดกิเลสเราก็รู้จักละกิเลส พิจารณาอยู่บ่อยๆพิจารณารู้ด้วยเห็นด้วย เห็นความเกิดความดับ เห็นไตรลักษณ์นั่นแหละเห็นที่ท่านเรียกว่าเห็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาในกายของเรา หรือว่าแยกรูปแยกนาม เราอาจจะรู้ตั้งแต่ชื่อ เราต้องพยายามเจริญสติเข้าไปศึกษา เข้าไปวิเคราะห์ เห็นเหตุเห็นผล ชี้เหตุชี้ผล ตามความเป็นจริง การเกิดการดับของใจ การเกิดใจส่งออกไปภายนอกอริยสัจสี่ ที่พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบ แล้วก็เอามาจำแนกแจกแจงเอามาเปิดเผย อัตตาอนัตตาเป็นอย่างไรสมมุติวิมุตติเป็นอย่างไร กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไรมีอยู่ในกายของเราหมด เป็นเสียแต่ว่าเราจะวิเคราะห์พิจารณา รู้เห็นตามความเป็นจริงหรือไม่ อย่าพากัน ผลัดวันประกันพรุ่ง อย่าพากันประมาท ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย มีได้ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่า จะไป ปล่อยปละละเลยศรัทธาความเชื่อ เชื่อมั่นในพระรัตนตรัยตรงนี้มีกันทุกคน ฝักใฝ่ในการทำบุญมีกันทุกคน แต่การเจริญสติเอาสติปัญญาไปใช้ จนรู้จักลักษณะของใจ ใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไร ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร ขันธ์ห้ากับใจเขารวมกันได้อย่างไร ตรงนี้แหละสำคัญ ถ้าแยกไม่ได้ก็ยังหลงอยู่ เราก็ว่าเราไม่หลงหรอก ในทางสมมุติเราอาจจะไม่หลงอยู่ในระดับของสมมุติ แต่ถ้ายังแยกไม่ได้นี่ยังหลง ถ้าเราสร้างความรู้ตัวหรือว่าเจริญสติไม่ต่อเนื่อง เราก็ว่าเรามีสติ ถ้าเราสร้างให้ต่อเนื่อง เราก็จะมองเห็นตั้งแต่ผ่านมาความรู้ตัวของเราไม่ต่อเนื่อง เราอาจจะควบคุมใจของเราได้เป็นบางครั้งบางคราว แต่ก็ต้องพยายามให้รู้ได้ทุกอิริยาบถ ที่ท่านบอกว่า ทุกขณะจิต ทุกขณะลมหายใจเข้าออก สติของเราใหม่ไม่มีเราก็สร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาเรารู้จักเอาไปใช้ จนรู้เท่ารู้ทันตามทำความเข้าใจได้ จากสติก็จะกลายเป็นมหาสติ จากมหาสติก็จะกลายเป็นมหาปัญญา จากมหาปัญญาก็จะกลายเป็นปัญญารอบรู้ รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในใจในวิญญาณในกายของเรา รอบรู้ในอริยสัจรอบรู้ ในเรื่องสมมุติในเรื่องวิมุตติ รอบรู้ในโลกธรรม ที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว ก็การเวลานี้เปลี่ยนแปลง อายุไขในโลกมนุษย์มีไม่เยอะหรอก มีน้อยๆให้เราเร่งทำความเพียร ความป่วยความเจ็บความตายมาเยือนได้ตลอดเวลา หลวงพ่อก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับพวกท่าน ไปได้นานอีกเท่าไหร่ เพราะว่า สภาพร่างกายเขาก็มาเยือน ได้ความเจ็บความป่วยความแก่ ก็มาเยือนความชราคำคล้า ไม่ใช่ขาลงแล้วเป็นขาร่วง ขาร่วง แต่อย่างนั้นไม่ได้เข้าโรงพยาบาลหลายเที่ยว ก็เยียวยาเขาไป รักษาเขาไปจนกว่าเขาจะหมดวาระจริงๆถ้ายังไม่หมดวาระ ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ เท่าที่กำลังกายจะเอื้ออำนวยให้ ส่วน ทาง โลงศพผู้วายชน ก็มารับเอาลงอยู่ทุกวันวันละสองวันละสาม ญาติโยมท่านใดปรารถนาอยากจะ ร่วมทำโลงก็มาได้ ให้กับคนตาย ผ้าขาว ก็ล่อยหลอเหลืออยู่ไม่เยอะ ที่จะให้กับศพ คนตายทั้งดอกไม้ธูปเทียนทั้งผ้าไตรจีวร ทั้งเงินช่วยทำศพให้อีกศพละ 5,000 ก็เห็น ที่มารับไปก็ประมาณ 2,500 หรือ 2,600 นี่ ที่มารับเอาลงไปนั่นแหละความตายก็ พวกเราก็มองเห็นอยู่ทุกวัน ก็ใกล้ตัวของเราเข้ามาทุกวัน เราก็ต้องเป็นบุคคลที่เตรียมพร้อม เพราะเป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริง มันเป็นอยู่อย่างนั้น ทุกคนเกิดมาเท่าไหร่ก็ตายหมด ไม่ตายช้าก็ตายเร็ว ขณะที่ยังไม่ถึงเวลา ทำอย่างไรถึงจะเกิดประโยชน์ทำอย่างไรถึงจะเกิดบุญ ในกายก้อนนี้เราก็พยายามรีบเร่งอย่าพากันเกียจคร้าน อะไรที่จะเป็นบุญบุญใกล้บุญไกลบุญมากบุญน้อย ให้เราพยายามทำ อย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งอย่าไปคิดว่า ไม่ใช่หน้าที่ของเรา เป็นหน้าที่ของทุกคน พวกเราจากไปคนรุ่นหลังก็จะได้มาสานต่อ ไม่ต้องได้ลำบาก มีอะไรก็ให้ขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบมีการกระทำมีการช่วยเหลือ เราอยากจะได้อยู่ดีมีความสุข การกระทำของเรามีอานิสงส์ก็ออกมาดี หลวงพ่อก็ขอขอบคุณทุกๆคน ที่ได้มาร่วมกันทั้งพระทั้งชีทั้งญาติทั้งโยม มาร่วมกันช่วยมาร่วมกันทำ กำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ แม้แต่ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย พวกขยะต่างๆก็ช่วยกัน อย่าไปงอมืองอเท้า เห็นอะไรไม่ดีเราก็ช่วยกันทำ เดินไปเห็นเศษขยะเศษกระดาษเราก็ช่วยกัน ไม่ใช่ว่าไปปล่อยปละละเลย เราก็ได้บุญได้ประโยชน์อยู่ตลอดเวลา นี่แหละการกระทำการปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมไม่รู้จักธรรมก็เข้าไม่เข้าถึงธรรมการเจริญสติไม่รู้จักเอาสติปัญญาไปใช้ มันก็ได้แค่เจริญ เราต้องรอบรู้ รอบรู้ทั้งในภายในรอบรู้ภายนอก วางรู้จักจุดปล่อยจุดวาง เราก็มีตั้งแต่ความสุขไปที่ไหนก็มีความสุข อยู่คนเดียวก็มีความสุข อยู่หลายคนก็มีความสุขเป็นบุคคลที่เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา ไม่เป็นบุคคลที่ปล่อยวันเวลาทิ้ง ก็เรียกว่าเป็นบุคคลที่ไม่ประมาท เราก็ทำความเข้าใจคำว่าศีล ความปกติระดับไหนระดับกายระดับวาจาระดับใจ ศีลสมาธิ ใจที่สงบสงบจากอะไร สงบจากกิเลสสงบจากการเกิด สงบด้วยการข่มเอาไว้ หรือสงบด้วยสติด้วยปัญญาด้วยการแยกแยะพิจารณารู้เห็นตามความเป็นจริง เราก็ต้องพยายามทำรู้แล้วเห็นแล้วทำความเข้าใจได้แล้วสอนตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องให้คนอื่นเขาสอนหรอกเรานั่นแหละสอนตัวเรา ถ้าไปเที่ยวให้คนโน้นคนนี้เขาสอน มันก็ไปไม่ถึงไหนหรอก เรารู้จักวิธีการแนวทาง เราก็รีบทำการเจริญสติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้ความพลั้งเผลอเป็นอย่างนี้ การดับเป็นนี้การละเป็นอย่างนี้ ใจของเรามีความแข็งกร้าวเราจะละยังไงใจของเรามีกิเลสเราจะละยังไง เราก็ต้องหาวิธีการหาแนวทาง อยู่ตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายอันนี้ก็เป็นแค่เพียงอิริยาบถ เราก็ต้องพยายามดูทั้งพระทั้งชีนั่นแหละ ก็ต้องขยันหมั่นเพียรกันนะ เราวันนี้หลวงพ่อก็ขอขอบใจ ขอบคุณ ทุกๆคนก็ขอเจริญธรรม